สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน หวยลาวพัฒนาค่ะ หวยลาวพัฒนาออก เวลาวันที่ยี่สิบหกออกเก้าเจ็ดห้าศูนย์สี่แปด เด่นให้ที่แปดกับเก้าสองตัวบนล่างไปกับ สี่เจ็ดสี่แปด เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองหนึ่งสองสี่สอง เด่นให้ที่แปด เพราะมันมีแปดไม่มีเก้า เข้าสี่แปด แล้วมาตามต่อวันที่ ที่ยี่สิบเก้าค่ะ ตามต่อที่ยี่สิบเก้านะ ยี่สิบเก้าก็เด่น กี้ก็เข้าเด่นเอาสูตรเดียวนี่แหละสูตรเก่านี่เด้อสูตรเก่าเด้อเด่นสูตรเก่าได้ ได้ห้ากับหก ได้หกกับห้า แต่มันสิมาอยู่บ่ละห้า นี่ศูนย์กับหนึ่ง สองตัว บน บวกล่าง ชอบตัวไหนคัดเอาเด้อพี่น้อง ไว้มันมีเข้ามีหลุดนะคะแปดสองแปด แปดหนึ่งแปดสอง สองสี่หกเจ็ดแปดสอง แปดห้า แปดหก หนึ่งสองหนึ่งห้าสองสี่หกแปดเก้าสองสี่หกแปดเก้าสองสี่หก แล้วก็ หนึ่งห้าหนึ่งหก สามตัวเด้อ หกประตู งวดที่แล้ว งวดที่แล้วพี่น้องเลขสามตัว เลขสามตัวได้ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอยากเบิ่งสูตรก็เบิ่งโลดตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ มาเน้นมาออกตัวนี้เนาะเฮ็ดได้ตัวนี้พี่น้อง เก้า แปดศูนย์ มันบวกสาม ก็เลยได้เก้าบัดนี้บวกแปดมันก็ลงโตเป็นสี่ เป็นโตด ให้เลขสามตัวด้วยเด้อให้ให้คู่เดียวเด้อพี่น้องเด้อบ่ให้หลายให้คู่เดียวไปเฮ็ดหกประตูเอาเด้อ บางอย่างนี่เฮ็ดหกประตูเอา มันออกมันออกจังสี่แล้วเนาะ เก้าเจ็ด ห้าศูนย์สี่แปด เขาเฮ็ดได้ตัวตัวนี้เก้า แปดศูนย์ เนี่ยเก้าแปดศูนย์ มันออกศูนย์สี่แปดติดศูนย์กับแปดพี่น้องในนี่บวกไม่ละให้ได้ให้ได้เลยเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวเบิ่งว่ามันสิได้บ่ เด้ ซับให้มันออกมาแบบนี้เขาซับแบบนี้ให้อ่ะให้สองคู่เด้อ ให้คู่เดียวแล้วเลขตัวเดียวกลับเอา สามตัว สามเจ็ดหนึ่งอ่ะ ให้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อหกประตูเด้อ ตัวนี้ก็ให้ซ้ำนี่ เน้นไปให้ที่ตัวนี้ ติดหนึ่งนะ เพราะว่ามันติดหนึ่งแล้วพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ติดหนึ่งเด้อหกประตูแล้วอย่าลืมมาหกประตูเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องอ่ะฟังคำเตือนทางช่องก่อนค่ะ ช่องคำปิ่นพารวยเป็นเพียงแนวทางนะคะลงให้เป็นแนวทางไว้รัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ชมเพื่อความบันเทิง ขอบคุณค่ะ ไม้คำปิ่นจะเข่าตลอดเด้อพี่น้องเด้อ บางครั้งก็ไม่มาบางครั้งก็มาแล้วแต่พิจารณาเอา เพราะก็เราไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะ แต่ลงให้ไปตามสูตรอะพี่น้อง ลงให้ไปตามสูตร ลงให้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อไม่ได้ลงหลายเด้อ เลขมันมาแค่นี้ ชมเพื่อความบันเทิง เน้นให้ติดหนึ่ง ติด แต้มสีให้คือเก่าพี่น้อง ติดห้าติดหก อันนี้ติดหนึ่งอ่ะให้ให้ยังซี่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็มักอยู่ หนึ่งสอง แปดสองมีบ่แปดสอง เอาเบิดโลดพี่น้องเลขมันก็มีแค่สองสี่หกเจ็ดตัวอันนี้ก็ให้ตัวเดียวหกประตู งวดที่แล้วมันเข่า ตัวนี้นี่งวดที่แล้วมันเข่าเก้าแปดศูนย์นี่พี่น้อง เข่าเก้าแปดศูนย์ มันขาดซีเนาะ ขาดซีแต่ปรับใหม่แล้วพี่น้องปรับให้ใหม่แล้วนะตัวเดียวหกประตู หนึ่งชุด สองสี่หกเจ็ดชุด อ่ะ แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง สูตร สูตรเขาสี่แปด สูตรเข้าสี่แปดบนตรงๆ อ่ะสวัสดีค่ะ